สวัสดีครับเชฟใต้ Everest Trader ขอนำเพื่อนๆเข้าสู่รายการติดดาบด้วยกราฟเปล่า Exhaust Price Action ประจำวันจันทร์ที่ 25 พฤษภาคม พศ 2568 การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาผลตอบแทนและประเมินความเสี่ยงในสินค้าก่อนการตัดสินใจลงทุน แนวโน้มกราฟในที่นี้ใช้เพื่อการศึกษาเท่านั้นไม่ได้เป็นการแนะนำหรือชักชวนให้ลงทุน เริ่มต้นด้วยการเปิดกราฟและทำตามคอนเซปต์ 1 ลาก trend line ได้แนวโน้ม 2 หาต้านรับปรับ Fibo 3 หา Fibo X เช็คเป้ายืด แล้วก็เปิดกราฟ Gold Spot ขึ้นมานะครับ เริ่มจาก 1 ลาก trend line ได้แนวโน้มนะครับ ซูมให้เห็นภาพนี้นะครับ ลากจากจุดวาง trend line หนุนนะครับ จุดนี้นะครับ ไปสัมผัสจุดนี้ครับ แล้วก็ลากยาวไปครับ เสร็จแล้วก็โคลนเส้นนี้ 2 เส้นนะครับ 1 2 ไม่ต้องปรับเลยนะครับ เอาเส้นแรกเนี่ยไปวางที่จุดวาง trend line แบ่งนะครับ คือจุดนี้ครับ วางนี้ 1 อันนะครับ อีกเส้นหนึ่งเอาไปวางที่จุดวาง trend line กดนะครับ เอาตรงนี้ครับ ได้ 3 เส้นนะครับ เส้นหนุน เส้นแบ่ง เส้นกดกราฟก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ เพราะว่ายังวิ่งอยู่บน trend line ขา trend line หนุนนะครับ เส้นนี้ครับ เป็น uptrend นะครับ เดี๋ยวเราจะตีเพิ่มอีก 1 เส้นนะครับ ก็คือเส้นเอาจุดนี้สัมผัสจุดนี้นะครับ เพราะว่ากราฟไม่ทำ new high นะครับ ยังไม่ทำจุดสูงสุดใหม่ ก็อาจจะลงก็ได้นะครับ เราก็เผื่อไว้ก่อนครับ เส้นสัมผัสกันนะครับ แล้วก็ลากยาวมาครับ จะเห็นได้ว่ามันกำลังกราฟมันกำลังจะพุ่งไปอาจจะชนตรงนี้ครับ แล้วก็ลากเผื่อไว้ก่อนครับ แต่ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ข้อ 2 หาต้านรับปรับ Fibo เราไปหาแนวต้านแนวรับจาก Fibonacci Retracement ก่อนนะครับ Fibonacci Retracement หายังไงก็หาจากสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวของกราฟจำนวน 2 จุด คือจุด High และจุด Low นะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปครับ High อยู่ตรงไหนครับที่ใกล้ที่สุดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เป็น bearish harami นะครับกลับตัวแล้วก็จุด low อยู่ตรงนี้นะครับ bullish harami เราก็ลาก Fibo X retracement จากซ้ายมาขวาครับ อันนี้ก็จาก high มา low นะครับ ก็จะได้รู้ว่ากราฟมันจะพุ่งขึ้นไปทางไหนนะครับ จะเห็นว่ากราฟตอนนี้เราก็จะได้แนวต้านแนวรับสำคัญนะครับที่ 61.80% ก็คือ 3,316 ซึ่งอันนี้ตาม mark ไว้ให้แล้วนะครับ แล้วก็ที่ 161.8% ก็คือ 3,364 นะครับ เป็นแนวต้านสำคัญครับ ต่อไปก็จะหาแนวต้านแนวรับจาก แนวต้านแนวรับธรรมชาตินะครับ ซึ่งเป็นแนวต้านแนวรับที่เกิดขึ้นแล้วในอดีตนะครับ แล้วก็ย้อนกลับมาเลยครับ ตรงไหนที่กราฟมีการกลับตัวบ้างนะครับ ตรงนี้เป็น bullish harami ใช่ไหมครับ อันนี้ก็หนึ่งแนวรับนะครับ ย้อนกลับไป ก็ high นี้ครับ bearish harami ก็เป็นอีกหนึ่งแนวต้าน ย้อนกลับไปก็ตรงนี้อีกครับ เป็น bearish pin bar ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวต้าน ย้อนกลับมานะครับ ตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ bullish reversal ก็เป็นหนึ่งแนวรับนะครับ ย้อนกลับมาเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับแนวต้านแนวรับ ก็ บันทึกเอาไว้ได้เลยครับ เพราะว่าใช้ได้ตลอดครับ เพราะว่ามันเกิดขึ้นจริงนะครับ มันเกิดขึ้นแล้วในอดีตครับ ไม่มีเปลี่ยนแปลงครับ มันเกิดแล้ว ข้อ 3 หา Fibo X เช็คเป้ายืด เราจะไปดูว่ากราฟจะไปได้ถึงไหนนะครับ โดยการหาเป้ายืดขยายก่อนอื่นก็ต้องประเมินแท่งเทียนก่อนครับ แท่งเทียนล่าสุดปิดเป็น bullish นะครับ แท่งนี้ ก่อนหน้านั้นมันเป็น bearish pin bar นะครับ แต่ว่ามีข่าวเข้ามาดันนะครับ ก็ทำให้ pin bar ตัวนี้ก็หมดแรงไปนะครับ โดนอันนี้กลืนไปครับ เป็นเขียวกลืนแดงไปครับ ก็มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นต่อครับ เราก็จะหาเป้ายืดขยายขึ้นครับ เป้ายืดขยายขึ้นหายังไง หาจากสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวของกราฟจำนวน 3 จุด ได้แก่จุด low จุด high แล้วก็จุด retracement นะครับ low อยู่ตรงนี้นะครับ bullish reversal ปรับตัวขึ้นไป high ตรงนี้ bearish harami ทุบลงมาพักตัวอยู่ตรงนี้ bullish harami ครับ ลาก Fibo extension จาก low ขึ้นไป high แล้วก็มาที่จุดพักตัวครับ ได้เป้ายืดขยายขึ้นนะครับ เป้าแรก 3,266 เป้าที่ 2 3,357 เป้าที่ 3 3,502 ซึ่งต้าบันทึกเอาไว้ให้แล้วนะครับ ตรงนี้กราฟก็วิ่งขึ้นมาที่ 3,357 นะครับ มาถึง 100% แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะผ่านได้หรือไม่นะครับ ถ้ากราฟไปต่อก็จะไปต่อที่ 3,502 ครับ แต่ก็จะมีแนวต้านต่างๆนะครับ เส้น trend line นี้ แล้วก็แนวต้าน ธรรมชาตินี้ด้วยนะครับ 3,438 ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะส่วนแนว ส่วนเป้ายืดขยายลงนะครับ เดี๋ยวเราจะหาไปเลยนะครับ เผื่อว่าระหว่างวันมีข่าวเข้ามากระทบกราฟนะครับ เป้ายืดขยายลงหายังไง ก็จะหาจากสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวของกราฟจำนวน 3 จุด ได้แก่จุด low จุด high จุดได้แก่จุด high จุด low แล้วก็จุด retracement นะครับ high ก็ใช้ high นี้นะครับ bearish pin bar ครับ ปรับตัวลงมาเป็น bullish reversal แล้วก็ปรับตัวขึ้นไป bearish harami พักตัวอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ลงมาไม่รู้ลงจบหรือยังนะครับ ขึ้นอยู่กับตรงนี้ว่ามันลงมาอีกหรือไม่นะครับ แล้วก็ลาก Fibo extension จาก high ลงมา low ไปที่จุดพักตัวครับ ได้เป้ายืดขยายลงเป้าแรก 3,253 เป้าที่ 2 3,140 และเป้าที่ 3 2,955 ซึ่งต้าบันทึกเอาไว้ให้แล้วนะครับ กราฟก็เห็นไหมครับว่ามันลงมาที่ 100% นะครับ แล้วก็มีแรงซื้อกลับขึ้นไปครับ ตรงนี้ นะครับ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะลงมาอีกหรือไม่นะครับ สำหรับกราฟ Gold Spot รายวันวันนี้นะครับ ก็มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นครับ โดยให้เราใช้เส้น trend line 3 เส้นแนวต้านแนวรับสีม่วงด้านขวามือนี้ และเป้ายืดขยายขึ้นหรือลงประกอบกันในการดูกราฟครับ ต่อไปเป็นกราฟทองคำแท่ง 96.50% นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ กราฟรายวันครับ เริ่มจาก 1 ลาก trend line ได้แนวโน้มครับ trend line ก็ลากจากจุดนี้เลยนะครับ จุด A จุด low นี้ครับ สัมผัส low นี้นะครับ จุด low นี้สัมผัส low นี้ครับ แล้วก็ลากยาวขึ้นไปเลยครับ เสร็จแล้วก็โคลนเส้นนี้ไว้ 2 อันนะครับ 1 2 2 เส้นนะครับ เส้นแรกก็เอาไปไว้ที่จุดวาง trend line กดตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็น high แรกนะครับ อันนี้ low ใช่ไหมครับ high แรกอยู่ตรงนี้ครับ ก็เอา 1 เส้นไปวางไว้ เส้นที่ 2 ก็ไปวางที่ low ที่รองลงมาครับ high เสร็จแล้วก็ไป low นี้ใช่ไหมครับ ก็จะเอาเส้นอีกเส้นหนึ่งวาง นี่ครับ วางตรงนี้ จุดนี้นะครับ จุดนี้ครับ ได้ trend line 3 เส้นครับ ครับ ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นครับ เป็น uptrend ครับ เพราะว่าไม่หลุดเห็นไหมครับ ยังไม่หลุดเส้น trend line หนุนนะครับ เส้นนี้ก็ยังเป็น uptrend อยู่ครับ อาจจะมี false break ลงมาบ้างนะครับ ตรงนี้ ข้อ 2 หาต้านรับปรับ Fibo แนวต้านแนวรับ Fibonacci retracement นะครับ หายังไงก็จะหาจากสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวของกราฟจำนวน 2 จุดนะครับ ได้แก่จุด high และจุด low นะครับ กราฟปัจจุบันตรงนี้ใช่ไหมครับ ย้อนกลับไปครับ high อยู่ตรงนี้ครับ bearish reversal ปรับตัวลงมา low อยู่ตรงนี้ครับ bullish reversal นะครับ ก็ได้ 2 จุดนะครับ ลาก Fibo retracement จากซ้ายไปขวาครับ ซ้ายมาขวา เราก็จะได้รู้ว่ามันจะขึ้นไปเท่าไหร่นะครับอันนี้เห็นไหมครับ จากซ้ายมาขวาก็ยิงขึ้นครับ ยิงขึ้น ก็จะได้แนวต้าน Fibonacci retracement ครับ ตรงนี้ถ้าคำนวณไว้ให้แล้วนะครับ เอาตัวเลขในวงเล็บไปคูณ 0.4729 นะครับ แนวต้านแรก 51,570 นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ขึ้นมาที่ 61.80% ก็ทิ้งไส้ยาวเลยนะครับ ไม่ผ่านนะครับ ก็จะต้องรอลุ้นว่าจะผ่านหรือไม่นะครับ แล้วก็มีอันนี้ครับ แนวต้านที่ 161.80% คือ 55,260 แล้วก็ mark ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปหาแนวต้านแนวรับธรรมชาติครับ แนวต้านแนวรับธรรมชาติก็หาได้จากสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวในอดีตที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ อย่างตรงนี้เป็น bearish pin bar ใช่ไหมครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวต้านครับ ย้อนกลับมาครับ bullish harami ตรงนี้ก็เป็น 1 แนวรับนะครับ ย้อนกลับไปอีกครับ bearish reversal ตรงนี้ก็ใช่ครับ เป็นอีกหนึ่งแนวต้านครับเนี่ยย้อนกลับมาทั้งหมดครับ แนวต้านแนวรับธรรมชาติยังใช้ก็ใช้ได้ตลอดเลยครับ ไม่ต้องลบนะครับ บันทึกเอาไว้ได้เลยครับ เพราะมันเป็นแนวต้านแนวรับที่เกิดขึ้นจริงนะครับ เกิดขึ้นแล้วในอดีตครับ ข้อ 3 หา Fibo X เช็คเป้ายืด เราจะไปดูว่ากราฟจะไปได้ถึงไหนนะครับ โดยการหาเป้ายืดขยายครับ ก่อนหนึ่งก็ต้องประเมินแท่งเทียนก่อนครับ อันนี้ซ่อนไปก่อนครับประเมินแท่งเทียนก่อนนะครับ ล่าสุดปิดเป็น bullish นะครับ แท่งนี้ ก็แต่ว่ามีแรงขายลงมาเยอะค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ แต่ก็ ยังเขียวอยู่นะครับ ก็มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นในกรอบนะครับ อาจจะเป็น sideway ได้นะครับ เพราะว่าแรงซื้อเริ่มหมดครับ อาจจะเป็น sideway นะครับ แล้วก็จะหาเป้ายืดขยายทั้งขึ้นและลงนะครับ เป้ายืดขยายขึ้นหายังไง หาจากสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวของกราฟจำนวน 3 จุดได้แก่จุด low จุด high แล้วก็จุด retracement นะครับ low อยู่ตรงนี้นะครับ bullish engulfing ปรับตัวขึ้นไปเป็น bearish reversal ปรับตัวลงมาพักตัวอยู่ตรงนี้เป็น bullish reversal นะครับ แล้วก็ขึ้นไปไม่รู้จบหรือยังนะครับ ลาก Fibo extension จาก low ไป high แล้วก็มาที่จุดพักตัวครับ ได้เป้ายืดขยายขึ้นครับ เอาตัวเลขในวงเล็บไปคูณ 0.4729 นะครับ ซึ่งถ้าคูณมาให้แล้วนะครับ เป้าแรกที่ 61.80% เท่ากับ 50,190 อันนี้เจอแล้วนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ 50,930 ครับ เจอแล้วนะครับ เป้าที่ 2 51,940 ก็ยังไม่เจอนะครับ และก็เป้าที่ 3 ก็ 53,580 ครับ ตรงนี้นะครับ กราฟก็เห็นไหมครับว่ามันผ่าน 61.8% แล้ว ต่อไปมันจะวิ่งไปที่ 100% นะครับ ตรงนี้ก็คือ 51,940 แต่ว่า มันจะมีแนวต้านสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ ตอนนี้ก็ติดแนวต้านอยู่นะครับ ต้องใช้ข่าวเข้ามาหนุนนะครับ ถึงจะไปถึงครับตรงนี้ ต่อไปเราก็จะหาเป้ายืดขยายลงไว้เลยนะครับ เผื่อว่าในระหว่างวันกราฟมีข่าวเข้ามากระทบนะครับ เป้ายืดขยายลงหายังไงก็จะหาจากสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวของกราฟจำนวน 3 จุดได้แก่จุด High จุด Low แล้วก็จุด Retracement นะครับ High อยู่ตรงนี้ครับ Bearish Pin Bar ปรับตัวลงมาเป็น Bullish Engulfing แล้วก็มาพักตัวอยู่ตรงนี้ Bearish Reversal ปรับตัวลงมาไม่รู้ตรงนี้ลงจบหรือยังนะครับ ก็ลาก Fibo Extension จาก High ลงมา Low แล้วไปที่จุดพักตัวครับ ได้เป้ายืดขยายลงครับ ซึ่ง ก็ต้องเอาตัวเลขในวงเล็บไปคูณ 0.4729 นะครับ เป้าแรกที่ 61.80% ได้ก็มาร์กเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับ คำนวณเรียบร้อยครับ 50,190 อันนี้ก็เป้าที่ 2 ครับ 48,470 เป้าที่ 3 ก็คือ 45,690 จะเห็นได้ว่ากราฟลงมาที่ 78.60% นะครับ แล้วก็มีการกลับตัวขึ้นไปใหม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็มีแนวโน้มอาจจะ sideway ครับ สำหรับกราฟทองคำแท่งรายวันวันนี้นะครับ ก็มีแนวโน้ม sideway up นะครับ ปรับตัวขึ้นได้แต่ก็อยู่ในกรอบจำกัดนะครับ เดี๋ยวให้เราใช้เส้น trend line 3 เส้น แนวต้านแนวรับสีม่วงด้านขวามือนี้ และเป้ายืดขยายขึ้นหรือลงประกอบกันในการดูกราฟครับ ต่อไปเป็นค่าเงินบาทนะครับ เปิดกราฟค่าเงินบาทขึ้นมาเริ่มจาก 1 ลาก trend line ได้แนวโน้ม แล้วก็ซูมเข้ามานะครับ trend line ก็เริ่มลากจากจุดวาง trend line A จุดนี้นะครับ high นี้ ไปสัมผัส high นี้นะครับ2 high นะครับ แล้วก็ลากยาวไปครับ เสร็จแล้วก็โคลนเส้นนี้มา2เส้นครับ เอา1เส้นไปวางที่จุดวาง trend line แบ่งนะครับ trend line หนุนก่อนครับ ก็คือจุดนี้ครับ เพราะว่ามันเป็น low ที่ใกล้ที่สุดนะครับ เมื่อกี้เราลากจากตรงนี้ใช่ไหมครับ เจอ low นี้ก่อน แล้วก็เอามา1เส้น เอามาวางจุดวาง trend line หนุน ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับ ต่อไปก็อีก1เส้นเอาไปวางที่จุดวาง trend line แบ่งครับ ก็คือจุดนี้ครับ doji ตัวนี้นะครับ ได้ trend line ขึ้นมา3เส้นครับ กราฟก็มีแนวโน้มปรับตัวลงนะครับ ตอนนี้ก็หลุด trend line ลงไปอีกแล้วนะครับ ตอนแรกเป็น sideway down นะครับ ตอนนี้เป็นขาลงเต็มตัวเลยนะครับ เพราะว่าหลุดไปอีกนะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะลงไปได้อีกนะครับ ข้อ 2 หาต้านรับหลัก Fibo เราเริ่มจากการหาแนวต้านแนวรับจาก Fibonacci Retracement ก่อนนะครับ แนวต้านแนวรับจาก Fibonacci Retracement หายังไงก็หาสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวของกราฟจำนวน 2 จุด คือจุด High แล้วก็จุด Low นะครับกราฟอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ย้อนกลับไป High ตรงนี้ครับ เป็น Bearish Engulfing นะครับ Bearish Engulfing ก็คือตัวนี้นะครับ แดงคืนเขียว แต่ว่าตรงนี้เป็น High ครับ ให้เราใช้ High นะครับในการวัดนะครับ ส่วนตรงนี้เป็น Bullish Harami นะครับ เขียวแดงอุ้มเขียวครับ เหมือนคนท้องนะครับ แดงอุ้มเขียวก็มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นครับ ลาก Fibo Retracement จากซ้ายไปขวาครับ ตรงนี้ก็จาก Low ไป High ลากจากซ้ายไปขวานะครับ เพื่อดูว่ามันจะลงไปถึงที่ไหนนะครับ มันยิงลงแล้วก็จะลากลงจากซ้ายไปขวาครับ ก็จะได้แนวต้านแนวรับ Fibonacci Retracement นะครับ นี่ครับที่ 61.80% 32.924 ซึ่งได้ก็บันทึกเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ที่ 161.8% ก็ 31.97 ครับกราฟก็มีแนวโน้มอาจจะลงมาถึงตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ต้องระวังนะครับ ต่อไปหาแนวต้านแนวรับธรรมชาติครับ แนวต้านแนวรับธรรมชาติหายังไงก็จะหาจากสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวของกราฟที่เกิดขึ้นแล้วในอดีตนะครับ ตรงนี้ก็เป็น bullish harami ใช่ไหมครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวรับครับ อันนี้เป็น bullish engulfing ครับ นี่ก็ใช่ครับ แล้วก็ขึ้นไปตรงนี้เป็น bearish engulfing ครับ นี่ครับ ตรงไหนมีสัญญาณกลับตัวตรงนั้นก็เป็นแนวต้านแนวรับธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ยิ่งมันอยู่โดดๆแบบนี้ครับ เดี่ยวๆเนี่ยจะเป็นแนวต้านสำคัญมากนะครับ ส่วนที่มันอยู่ข้างในอย่างนี้ก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ครับ ก็ไม่ค่อยแข็งนะครับ ถ้าเป็นตัวแรงๆก็จะเนี่ยครับเป็นตัวบนๆที่แบบอยู่โดดๆนะครับแนวต้านแนวรับธรรมชาติก็บันทึกเอาไว้ใช้ได้ตลอดนะครับ ไม่ต้องลบนะครับ เพราะว่ามันเกิดขึ้นจริงครับ เกิดขึ้นแล้วนะครับ ข้อ 3 หา Fibo X Check เป้ายืดเราจะไปดูว่ากราฟจะไปได้ถึงไหนนะครับ โดยการหาเป้ายืดขยายก่อนอื่นก็ต้องประเมินแท่งเทียนก่อนครับ ล่าสุดปิดเป็น bearish แท่งนี้นะครับ ก็มีแนวโน้มปรับตัวลงครับ เราก็จะหาเป้ายืดขยายลงก่อนครับ เป้ายืดขยายลงหายังไง หาจากสัญญาณแท่งเทียนกับตัวของกราฟจำนวน 3 จุด ได้แก่จุด high จุด low แล้วก็จุด retracement นะครับ high อยู่ตรงนี้ครับ bearish pin bar ปรับตัวลงมาเป็น bullish harami แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปพักตัวอยู่ตรงนี้เป็น bearish engulfing นะครับ ปรับตัวลงมาไม่รู้ลงจบหรือยังนะครับ ตรงนี้หลุด low นี้ด้วยนะครับ การหลุด low เนี่ยครับ มันจะวิ่งต่อครับ นะครับ ลาก Fibo extension จาก high ลงมา low นะครับ แล้วก็ไปที่จุดพักตัวครับนี่ครับ หลุดเป้าแรกนะครับ 32.76 ครับ ซึ่งถ้าบันทึกเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป้าที่ 2 32.30 แล้วก็เป้าที่ 3 คือ 31.55 ตรงนี้หลุด low นะครับ เนี่ยครับ ผ่านต้านรับสำคัญนะครับ 61.80% ก็จะวิ่งมาที่ 100 ครับ แล้วเรามีแนวรับเป็น low ตรงนี้รับไม่อยู่นะครับ พอหลุด low มันจะวิ่งมาที่ 100 แล้วครับ นะครับ 32.30 นะครับ แล้วก็จะเป็น Fibo retracement ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้อีกนะครับ ต่อไปเราก็จะหาเป้ายืดขยายขึ้นไปเลยนะครับ เผื่อในระหว่างวันกราฟมีการปรับตัวขึ้นจากข่าวนะครับ เป้ายืดขยายขึ้นหายังไงก็หาจากสัญญาณแท่งเทียนกับตัวของกราฟจำนวน 3 จุด ได้แก่จุด low จุด high แล้วก็จุด retracement นะครับ low อยู่ตรงนี้นะครับ bullish harami ครับปรับตัวขึ้นไปเป็น bearish engulfing นะครับ แล้วก็ทุบลงมาเกิดเป็นแท่งแดงแท่งนี้นะครับ ไม่รู้ว่าลงจบหรือยังนะครับ ตรงนี้แต่ว่าเราวัดณเวลานี้ก็ให้ใช้ตรงนี้ก่อนนะครับ ลาก Fibo extension จาก low ขึ้นไป high แล้วก็มาที่จุดพักตัวครับ ได้เป้ายืดขยายขึ้นนะครับ ถ้าในระหว่างวันกราฟมีการปรับตัวลงมาให้เรายืดตัว retracement จุดนี้นะครับ ลงมาตาม low ตามที่กราฟไหลลงมานะครับ ไปถึงสุดที่ไหนก็ยืดตัวนี้นะครับ ยืดตัวเดียวนี้นะครับ แต่ณตอนนี้เราวัด ได้ที่นะครับเป้าแรก 33.04 ครับ เป้าที่ 2 33.40 แล้วเป้าที่ 3 33.98 ซึ่งได้บันทึกเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ สำหรับกราฟค่าเงินบาทรายวันวันนี้ก็มีแนวโน้มปรับตัวลงครับ โดยให้เราใช้เส้น trend line 3 เส้นแนวต้านแนวรับสีม่วงด้านขวามือนี้และเป้ายืดขยายขึ้นหรือลงประกอบกันในการดูกราฟครับ ต่อไปเป็นกราฟค่าเงินเยนนะครับ เปิดกราฟค่าเงินเยนรายวันขึ้นมาเริ่มจาก 1 ลาก trend line ได้แนวโน้มนะครับ trend line นะครับ เริ่มจากลากจากจุด สูงสุดจุดนี้นะครับ สัมผัสจุดนี้ครับ เสร็จแล้วก็ลากยาวมาเลยครับ แล้วก็โคลนเส้นนี้ครับเป็น 2 เส้น 1 2 เอา 1 เส้นนะครับ ไปแปะที่ low ที่ใกล้ที่สุดครับ high ที่เราวัดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ low ที่ใกล้ที่สุดก็คือตรงนี้นะครับนี่ครับ ได้เป็น trend line หนุนนะครับ ต่อมาก็จะไปแปะที่ high ที่ใกล้ที่สุดจาก low นี้นะครับ ถัดไปก็เป็น high นี้นะครับ ก็เอามาอีกหนึ่งเส้น ที่เราโคลนเอาไว้นะครับ ก็จะได้เส้น trend line 3เส้นนะครับ กราฟตอนนี้ก็มีแนวโน้มปรับตัวลงนะครับ เป็น downtrend นะครับ ไม่ผ่านเส้น trend line กดเส้นนี้นะครับ เป็นขาลงครับ ข้อ 2 หาต้านรับปรับ Fibo เริ่มจากการหาแนวต้านแนวรับด้วย Fibonacci Retracement นะครับ หาแนวต้านแนวรับด้วย Fibonacci Retracement หายังไงก็หาจากสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวของกราฟจำนวน 2 จุดนะครับ ได้แก่จุด High แล้วก็จุด Low นะครับ High ตรงนี้นะครับเป็น bearish pin bar นะครับ แล้วก็ Low ตรงนี้เป็น bullish reversal นะครับ ก็ลาก Fibo Retracement ครับ จากซ้ายไปขวาครับ ซ้ายไปขวานะครับ เพื่อดูว่ามันจะลงไปได้ถึงไหนนะครับ ยิงลงครับ ก็จะได้แนวรับ Fibonacci Retracement ที่สำคัญนะครับ 61.80% ก็คือ 22.49 ครับ ตรงนี้ซึ่งต้าบันทึกเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยครับ แล้วก็ที่ 161.8% ก็คือ 21.98 นะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อไปเราหาแนวต้านแนวรับธรรมชาติครับ แนวต้านแนวรับธรรมชาติหายังไงก็หาจากสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวของกราฟที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ย้อนกลับไปครับ อันนี้ก็ใช่นะครับ bearish pin bar ครับ ก็ 2281 นะครับ อันนี้เดี๋ยว mark ไว้นะครับ 2281 1 แนวต้านครับ อันนี้ครับ เราก็ย้อนกลับไปเลยครับว่ามันมีตรงไหนบ้างนะครับ ครับ อันนี้เป็น bearish pin bar ใช่ไหมครับ ก็อีก1แนวต้านนะครับ 23.52 อันนี้ข้างบนนี้ก็เป็น1แนวต้านนะครับ เป็น bearish engulfing ครับ ก็ 23.90 ครับนะครับ ย้อนกลับมาครับ ตรงไหนจะเป็นแนวต้านแนวรับที่เกิดขึ้นแล้วในอดีตเราก็บันทึกเอาไว้เลยนะครับ ใช้ได้ตลอดครับ เพราะว่ามันเกิดขึ้นจริงครับ ข้อ 3 หา Fibo X เช็คเป้ายืด เราจะไปดูว่ากราฟจะไปได้ถึงไหนนะครับ โดยการหาเป้ายืดขยายก่อนอื่นก็ต้องประเมินแท่งเทียนก่อนครับ ล่าสุดปิดเป็น bearish pin bar นะครับ ตัวนี้มีแนวโน้มปรับตัวลงได้ต่อนะครับ เราก็จะหาเป้ายืดขยายลงก่อนครับ เป้ายืดขยายลงหายังไงก็หาจากสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวของกราฟจำนวน 3 จุด ได้แก่จุด high จุด low แล้วก็จุด retracement นะครับ high อยู่ตรงนี้ครับ bearish pin bar ปรับตัวลงมาเป็น bullish reversal แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปเป็น bearish pin bar นะครับ ก็ปรับตัวลงมาอีกนะครับ ไม่รู้ว่าลงจบหรือยังนะครับ ลาก Fibo extension จาก high ลงไป low แล้วก็ไปที่จุดพักตัวครับ ได้เป้ายืดขยายลงนะครับ เป้าแรก 22.53 ครับ ที่ 61.80% เป้าที่ 2 ที่ 100% 22.36 ครับ เป้าที่ 3 22.08 ครับ ซึ่งตาก็บันทึกเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ครับบันทึกเอาไว้ให้เรียบร้อยครับ กราฟก็ ปรับตัวน่าจะลงมาที่ 61.80% ก่อนนะครับเนี่ยครับแล้วก็ไล่ลงมาเลยครับมีแนวรับสำคัญด้วยนะครับ 61.80% ของ Fibonacci Retracement นะครับอันนี้ ต่อไปเราก็จะหาเป้ายืดขยายขึ้นไปเลยครับเผื่อว่าในระหว่างวันกราฟมีการปรับตัวขึ้นจากข่าวนะครับ เป้ายืดขยายขึ้นหายังไงก็จะหาจากสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวของกราฟจำนวน 3 จุดได้แก่จุด low จุด high แล้วก็จุด retracement นะครับ low อยู่ตรงนี้นะครับ bullish harami ครับปรับตัวขึ้นไปเป็น bearish pin bar ครับแล้วก็ปรับตัวลงมาพักตัวอยู่ตรงนี้ครับ ลาก Fibo extension จาก low ขึ้นไป high มาที่จุดพักตัวครับได้เป้ายืดขยายขึ้นนะครับเป้าแรก 61.80% นะครับ 22.41 เป้าที่ 2 22.48 เป้าที่ 3 22.59 อันนี้กราฟก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเป้าที่ 3 22.77 นะครับตรงนี้เกิดเป็น pin bar นะครับทุบลงมาครับก็ไม่ผ่าน เป้าที่ 261.8% นะครับ นี่ครับก็เกิด pin bar แล้วก็ทุบลงมานะครับ สำหรับกราฟค่าเงินเยนรายวันวันนี้ครับก็มีแนวโน้มปรับตัวลงครับโดยให้เราใช้เส้น trend line 3 เส้นแนวต้านแนวรับสีม่วงด้านขวามือนี้และเป้ายืดขยายขึ้นหรือลงประกอบกันในการดูกราฟครับ คลิปนี้ทำขึ้นด้วยความตั้งใจที่อยากจะแบ่งปันความรู้กราฟให้กับทุกคนดังนั้นถ้าเพื่อนๆชอบและอยากสนับสนุนในสิ่งที่เราทำนี้โปรดกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ